เขาบอกว่าบางครั้งนี่
บางครั้ง
การเงียบนี่
ฮะ
มันมีประโยชน์กว่า
ใช่
คำพูดที่ไร้ค่านะ
นิ่งไปเลยเนี่ยนะ
ครับ
นิ่งเสียตำลึงทองอืม
ก็
เงียบสงบสยบความเคลื่อนไหว
อา
อืม
ทิเช่น
ฮะ
เงียบ เมื่อคุณต้องการเป็นผู้ฟังที่ดี
อืม
อืม
ตอนนี้แน่นอนแหละ เวลาที่ เราต้องการจะฟังอะไรสักอย่างคุณเราก็จะต้องเงียบละ เป็นผู้ฟังที่ดี อันที่สอง เงียบ เงียบเพราะว่าเมื่อความคิดนั้นหรือเวลาสิ่งที่เราคิดว่าเราจะพูดออกไปนั้นนะ มันทำลายมิตรภาพ
อืม
คือหมายถึงบางที ไม่งั้นมันจะมีศัพท์โบราณเลยที่เขาเรียกว่า พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง
อื
อืม
ม
บางที มันพูดไปแล้วไป ขัดอกขัดใจเขา อะไรอะไรต่างๆมันทำให้เสีย มิตรภาพเสียความเป็นเพื่อน เสียอะไรอะไรที่บางทีคนคบหากันมา นานนานนานพูด นึกจะพูดออกไปคำหนึ่งนะ มันอาจจะ เสียเพื่อนเสียมิตรภาพอะไรที่คบหา มาตลอดชีวิตของเราก็เป็นได้เพราะฉะนั้น เรื่องของการเงียบ นะฮะก็จะเป็นสิ่งที่ ดีกว่าที่จะไปพูดออกไปแล้วมันทำลายมิตรภาพ อีกเรื่องหนึ่งที่ เราบอกว่าต้องเงียบ ก็คือ ถ้าคุณไม่รู้ความจริงอ่ะ
อื
อืม
ม
ถูกไหมล่ะครับคุณสุเทพ
ไม่รู้อะไรเลยก็ต้องฟังเข
ท่านผู้ฟัง
ใช่ใช่
เราไม่รู้ว่าคุณจะไปคุณไม่รู้ความจริงแล้วคุณยังไปพูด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 อยู่นั่นแหละ
า
อืม
มันจะได้หรือ นะฮะเราก็ตัวอย่าง ในสังคมนี่ก็เยอะไปหมดละ นะที่เราเห็นว่าบางทีก็ รู้นิดเดียว รู้ สลึงเดียวไปพูดตั้งบาท
อืม
หรือว่าไม่รู้อะไรเลยแล้วก็ไปพูด
กับ อวดรู้
ความจริงอะไรก็ มันก็มีเห็นเยอะแยะแล้วก็วุ่นวาย นะเพราะว่า ถ้าคุณไม่รู้ความจริงเนี่ยคุณเงียบดีกว่า
อืม
คุณเงียบดีกว่า นะฮะทุกอย่างมันจะดี ทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองอะ แต่ว่าถ้าคุณโวยวายคุณ ไอ้นู่นไอ้นี่ออกไปทั้งที่คุณไม่รู้ความจริงอะไรเลยเนี่ย นะมันจะทำให้เหตุการณ์ ทั้งหลายเนี่ยมันเลวร้ายไป กว่าที่คุณคิด อันต่อมาก็คือ จงเงียบ เมื่อคุณรักษาสัญญาไม่ได้
อ
อืมื
มผิดสัญญาก็ต้องยอมรับเงียบซะอืม
อันนี้ก็สำคัญนะ คุณรับปากใครไปแล้วนะ ว่าวันนี้ อาทิตย์นี้เดือนนี้คุณจะไม่เล่นกอล์ฟ
อืม
แล้วคุณก็ไปเล่นกอล์ฟ
จนได้อืม
คุณก็ต้องดูถามมาดามป้อมดูสิว่า
อื ม
ไอ้ที่คุณบอกว่าเดี๋ยวจะขับรถพาไปตลาดดอนหวายแล้วไป
เดี๋ยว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 
พาไป เดี๋ยวมาเปลี่ยนแล้วโอ้ยอันนี้วันนี้คนนี้ก็ชวนเล่นกอล์ฟก็ขัดเขาไม่ได้ขอไปหน่อยนะ
โอ้ยคนสำคัญ เออ
อย่างนี้คุณไม่รักษาสัญญาเนี่ย
เงียบไว้
คุณไม่รักษาสัญญาแล้วคุณจะไปโวยวายอะไร ถ้าคุณรักษาสัญญาไม่ได้คุณก็ต้องเงียบ เขาจะว่าอะไรเขาจะ อะไรประชดประชันกระแทกแดกด้านอะไรคุณก็ต้องปิดปากรูดซิปปากเงียบ อย่าได้แอะนะ
ปิดทวารทั้งห้า
อย่าได้แอะทีเดียวรักษาสัญญาไม่ได้นี่สำคัญนะ รักษาสัญญาไม่ได้เนี่ยอย่าทีเดียว นะครับ อันต่อมาคือ จงเงียบ เมื่อคุณโมโห
อืมอันนี้ใช่
โลก
อัน
ใช่
บางทีมันต้อง
นี้
อันนี้ใช่เลย
ถ้ามันขึ้นแล้วมันเงียบยากนะอืม
ที่สุดที่สุดนะ ที่สุดของที่สุดเลยนะ
ฮะ
อืม
ผมว่าในบรรดาเรื่องเงียบๆทั้งหลายเนี่ยอันเนี้ยที่สุดของที่สุดนะ
อืม
เพราะว่าเสียหายเยอะ
ใช่
ก็ ขณะที่ตัวผมเองแล้วมาพูดว่าที่สุดที่สุดแล้วยังคุมไม่ได้เลย
อืม
เวลาโมโหโอ้โห ออกไปนี่มันพรั่งพรูออกไปแล้วคุมไม่ได้บางทีหลายคำพูดพูดไปแล้วเสียใจนะ ไม่น่าพูดเลย เพราะอะไรล่ะ เพราะเราพูดไปตอนที่เรากำลังโมโหอ่ะ พอโมโหพูดพูดไปพูดไปพูดไปพอหายโมโหแล้วคิดได้ อันนี้มันแรงไปไหม
อืม
อันนี้มันทำให้เขาเสียใจหรือเปล่า
อืม
อันนู้นมัน แล้วบางทีเนี่ย นะฮะอายเลยอ่ะ อายเลยอ่ะว่าพูดออกไปได้ยังไง ไอ้สิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในบรรดาเรื่องของความเงียบที่บอกว่าควรจะเงียบทั้งหลายเนี่ย มันยังไม่เท่ากับไอ้การเงียบ ในตอนที่คุณโมโหเลยอ่ะ นะเพราะฉะนั้น เนี่ยเป็นอะไรที่ เป็นหัวใจสำคัญสำหรับการที่ ทำไมเราถึงต้องเงียบ แต่ว่าสำคัญที่สุดครับท่านผู้ฟังครับ จงเงียบ เมื่อคุณอดกลั้นความโลภเอาไว้ไม่ได้ โ
ความโลภ
ลภโมโทสันนี่
อืม
เพราะว่าถ้าคุณโพล่งออกมาเมื่อไหร่ ใครๆก็จะรู้ว่าคุณเห็นเงินแล้วตาโตทันทีเพราะว่าคุณโลภ
อืม
อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่
เหรอ
เหมือนกับที่เวลานี้สังคมกำลังเห็นตัวตนของคนบางคน
โอ้
อืม
ในเรื่องของความโลภ
30 ล้าน
ต้องเงียบอ่ะ
ครับ
ต้องเงียบนะ เงียบที่สุดนะเพราะว่าอย่าไปแสดงให้ใครก็เห็นว่าคุณเป็นอะไรว่าคุณจะขาด ความยอมรับนับถือเลย นะครับซึ่ง มันก็นำมา สิ่งที่ว่าความน่าเชื่อถือที่คุณมีมาโดยตลอด มันจะสูญสิ้นไป แล้วในบางคนกับบางเรื่องบางราว มันทำให้คนบางคนนี้ นะที่กำลังถูกเพ่งเล็งนี่ ฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาได้เลย
ครับ
อืม
เพราะไม่เงียบ
บางคน ตายไปทั้งตายเน่าไปแล้วกลับมาฟื้นได้เลยนะเพราะว่าบางทีนี่คุณพูดออกไปเนี่ย
อืม
มันแสดงถึงธาตุแท้มันแสดงถึงความเป็นตัวตนของคุณ ไปได้เลย นะครับบางทีถึงขนาดที่ว่าบางเรื่องบางราว มีคนเขาให้ ข้อคิดไว้ว่า เรื่องแบบนี้จริงๆไม่ต้องพูดก็ได้นะ
ครับ
อืม
ไม่ต้องพูดก็ได้คือเก็บเอาไว้เฉยๆก็ได้แล้วเมื่อไหร่ก็ได้คือ นี่มันสำคัญมากๆนะเพราะฉะนั้นเงียบเอาไว้นะฮะ เงียบเอาไว้ แล้วก็ อะไรก็ตามแต่มันมีประโยชน์อยู่เสมอ นะสำหรับเงียบกับการพูดออกมาโดยที่จะทำให้คุณเผยตัวตนออกมาเพราะว่า เรานี่ต้องอยู่ในยุค ของการที่ จะต้อง อะไรนะพูดไปสองไพเบี้ยนี่นิ่งเสียตำลึงทอง
นิ่งเสียตำลึงทอง
น่าจะดีที่สุด